สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ พบกับ YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สวัสดีปีใหม่ ดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้าง อะไรดีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังราศีกันย์ลัคนากันย์สามารถดูคลิปนี้ได้ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ชาวราศีกันย์ก็ดีลัคนากันย์ก็ดีใช้หลักวันที่ การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยผูกลัคนาแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์เป็นพลังบวกส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอความเมตตาคนราศีกันย์ลัคนากันย์ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ คลิปนี้ทำให้เป็นโอกาสสวัสดีปีใหม่ให้กับทุกๆท่านมาบอกมาเตือนกันเนาะสำหรับใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ย้ำส้มมะพยากรณ์ เพจ Facebook ราคาเริ่มต้น สาม คำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ดวงความรัก สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท รายละเอียดต่างๆอยู่ในกล่องข้อความอยู่ในแชทนะคะ ทักแชทมาได้อ่านข้อความตรงไหนไม่เข้าใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ สำหรับชาวราศีกันย์ใน ครึ่งปีแรก มีเกณฑ์จะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ใครตกงานว่างงานมีเกณฑ์จะได้งาน หรือใครถูกเลิกจ้างถูกปลดออกจากงานกระทันหัน หรือมีเรื่องให้ต้องออกจากงานลาออกจากงานกระทันหัน ให้ระมัดระวังแค่เรื่องของความใจร้อนความมุทะลุวู่วามเท่านั้นเอง ดวงจริงๆแล้วคนราศีกันย์เนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มักจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอๆ แต่ข้อเสียก็คือในเรื่องของการที่บางครั้งเราเองนั้นเป็นคนหุนหันพลันแล่น เป็นคนมุทะลุวู่วามหรือใจร้อน ซึ่งข้อเสียตรงเนี้ย มันจะทำให้เราเป็นการสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวให้ระมัดระวังการถูกทรยศหักหลังหรือการถูกหลอกถูกโกง แต่ใครถูกออกจากงานถูกเลิกจ้างหรือที่ได้ออกจากงานกระทันหันอะไรใดๆก็ตาม มีเกณฑ์จะได้รับโอกาส มีเกณฑ์จะได้โอกาสการสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นต่อให้คุณถูกเลิกจ้างวันนี้ พรุ่งนี้ก็มีเกณฑ์จะได้รับโอกาส เพราะคนราศีกันย์เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนขยันตั้งใจ และเป็นคนอดทน แล้วโชคดีอย่างหนึ่งก็คือจะมีคนให้โอกาสและช่วยเหลืออุปถัมภ์เสมอๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็แค่ความใจร้อน กับช่วงนี้ใครที่ยังทำงานดีอยู่ก็อย่าไว้ใจลูกน้องบริวารมากเกินไป หรืออย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกทรยศหักหลัง หรือมีเรื่องของการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้น หรือการทำการทำงานให้รอบคอบ อย่าให้เกิดข้อผิดพลาด อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือน พยายามตรวจเช็ค อย่าวู่วาม ทำอะไรให้รอบคอบมากขึ้น แล้วก็ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาก็ไม่ต้องคิดเยอะ ใช้โอกาสนี้พิสูจน์ความรู้ความสามารถของตัวเอง บางคนมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานไปอยู่ใกล้ครอบครัวใกล้คนที่เป็นที่รักใกล้ลูกใกล้สามี หรือใกล้พ่อใกล้แม่มากขึ้นแบบนั้นก็เป็นได้ อีกนัยยะหนึ่งใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็อย่าไว้ใจลูกน้องบริวารมากจนเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของการมอบหมายงานอะไรใหญ่ๆ หรือในเรื่องของเงินเงินทองทอง อันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังให้ดีนิดนึง แต่โดยรวมเนี่ยดวงมันมีการจบมีการเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ใช่หลังจากดาวพระเสาร์ย้ายแล้วมันจะออกจากชีวิตเราไปทั้งหมด เหมือนเป็นการเคลียร์เป็นการเก็บกวาดอะไรบางอย่างที่มันรกหูรกตาแล้วรู้สึกว่าอยู่กับเราไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยจะมีหลายๆคนที่มีเกณฑ์เรื่องของความพลัดพรากสูญเสีย อาจจะเป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ซึ่งในกรณีนี้ถ้าอ่านตามไพ่อาจจะหมายรวมถึงบุคคลภายในครอบครัวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการเกิดแก่เจ็บตาย ส้มมาต้องเรียนพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องปกติหลายๆคนอาจจะมีญาติหรือมีคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยเรื้อรังหรืออะไรแบบนี้มานานแล้ว แล้วอาจจะมีเรื่องของงานขาวดำเกิดขึ้นก็ต้องแสดงความเสียใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ต้องสู้กันต่อไป ส่วนในเรื่องของธุรกิจใครรอคอยการลงทุนเพิ่ม ในกรณีเจ็ดเหรียญเนี่ยแนะนำว่าให้รอคอยของเก่าให้มันผลิดอกออกผล หรือให้มันคืนทุนให้มันได้กำไรก่อน ถ้ามีเงินอยากจะรอลงทุนเพิ่มคิดรอบคอบ คิดให้ถี่ถ้วนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆ ส่วนใครที่จะทำธุรกิจแนะนำว่าให้ทำกับคนในครอบครัว หรือในหมู่เครือญาติกันจะดีที่สุดจะได้ไม่เกิดปัญหา อย่างน้อยก็เป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกัน โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่เพศหญิงหรือคุณมีเกณฑ์ว่านารีอุปถัมภ์ผู้หญิงให้การเมตตาช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นคุณแม่คุณยายคุณย่าของคุณเองก็ได้ ในลักษณะนี้คนมีคู่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการแท้งลูกแท้งบุตร คือสิบถ้วยเนี่ยจริงๆมันก็เป็นไพ่ที่ดีสำหรับใครที่อยากจะมีลูก ใครอยากจะมีลูกมีเกณฑ์จะมีบุตรสำเร็จสมหวังดังใจแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือมีเรื่องของการแท้งลูกแท้งบุตรเกิดขึ้นได้ ส่วนบางคู่บางกรณีช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว พยายามคุยกันด้วยเหตุผล คนราศีกันเนี่ยในครึ่งปีแรกมันจะมีในเรื่องของความใจร้อนหรือความหุนหันพลันแล่น ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความรักเราต้องใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นเรามุทะลุไป เราอารมณ์ร้อนโมโหร้อนไปท้ายที่สุดอะหลายๆอย่างมันอาจจะพังเพราะความใจร้อนของเราเองก็ได้ ส่วนในคู่ที่มีปัญหาในเรื่องของการนอกใจหรืออะไรกันเกิดขึ้น ถ้าตัดสินใจจะจบก็สามารถจบได้ ส่วนคนที่มีรักทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างภาษา ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหักหลัง หรือมันมีเรื่องของการนอกใจกันเกิดขึ้น บางคู่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ถูกเทแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ สิ่งหนึ่งที่จะให้คนราศีกันโฟกัสในช่วงนี้ก็คือการสร้างเงินสร้างงานสร้างฐานะ การทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ การติดต่อค้าขายต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนประสบความสำเร็จ หรือการทำธุรกิจของครอบครัว ทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวแล้วประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยความรักถ้ามันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญในชีวิต ถ้าคุณยังโสดอยู่แนะนำว่ายังไม่ต้องรีบร้อน ความรักต้องใจเย็นๆ บางคนบางกรณีอาจจะเจอคู่ที่เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือบางคนจะได้คู่ครองที่เป็นลักษณะรักข้ามรุ่น หรือรักต่างวัยอายุห่างกันหลายๆปีก็เป็นได้ แต่ความรักที่มีเข้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เจอคนที่เขาผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆศึกษาดูใจซึ่งกันและกันไม่ต้องรีบร้อน ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่ราชินี ไพ่ราชินีถือเหรียญกับไพ่เจ็ดเหรียญเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่รอคอยการผลิดอกออกผล หรือการได้ทุนคืนหรือได้กำไรอะไรบางอย่าง หรือการทำธุรกิจประสบผลสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือพูดไปแล้ว อย่าให้ใครมาหลอกมาโกง ช่วงนี้อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ อย่าโลภมากลาภจะหาย จริงๆแล้วการที่เรามีเงินก้อน มีความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีของชาวราศีกัน แต่มันจะมีคนเข้ามาเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เสริมดวงด้วยการบริจาคทรัพย์บริจาคทาน จำไว้ว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ ให้วงเล็บคือให้ความช่วยเหลือคนยากไร้คนด้อยโอกาส ไม่ใช่ว่าให้ยืมแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ให้เยอะแล้วสุดท้ายอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนราศีกันเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างแรกเลยก็คืออุบัติเหตุหรือมีเกณฑ์จะได้เจ็บหนักป่วยหนัก หรือบางท่านบางคนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ เบาหวาน โรคอ้วน หรือความดันโลหิต เพราะฉะนั้นอาหารการกินก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว โรคอ้วน โรคเบาหวานความดัน ช่วงนี้เนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น แต่มีเกณฑ์ว่าน้ำหนักจะขึ้น ถึงแม้ร่างกายจะแข็งแรง แต่ก็อย่าประมาท ขับรถขับราไปไหนให้ระมัดระวังให้ดี กับอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำก็คือการขอพรองค์พระแม่ลักษมี ให้มีคนคอยช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ ไพ่ที่เกี่ยวกับไพ่ The World หมายถึงปัญหาที่มันคาราคาซังแล้วมันมากับสิบดาบ อย่างที่บอกไปครึ่งปีแรกมีเกณฑ์จะจบกับอะไรหลายๆอย่าง แต่มันอาจจะเป็นการจบแบบที่เราได้รับชัยชนะหรือได้รับข่าวดีก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น ทำใจให้สบาย พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงแล้วก็ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน คุณยังไงก็ได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับความอุปถัมภ์ที่ดีจากเพศหญิงหรือเพศตรงข้ามแน่นอน ส่วนการทำบุญอีกอันหนึ่งก็คือการทำบุญลงศพ ทำบุญลงศพหรือทำบุญกับศพไร้ญาติมูลนิธิปอเต็กตึง หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายแล้วอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ท้ายที่สุดแล้วทุกๆอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินจะมั่นคงขึ้นในที่สุด โดดเด่นที่สุดครึ่งปีแรกคือเรื่องเงิน ก็ขอให้คนราศีกันย์โชคดี จบคลิปนี้อย่าลืม subscribe อย่าลืมติดตาม และอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ